สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถอีโคคาร์สวยๆ ประหยัดทนทานใช้งานง่ายมาฝาก 1 คันนะครับ คันนี้กับ Honda Brio นะครับ มือเดียวป้ายแดงเครื่อง1,200 อีโคคาร์ปี 2013 นะครับ รถสวยนะครับ ไม่เคยชนไม่เคยแก๊สไมล์แท้ 116,000 กิโลเมตรนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ 169,000 บาทนะครับ ผ่อน 3,700 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปี รถสวยพร้อมใช้เอกสารครบนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานเน้นประหยัดเน้นใช้งานเดินทางใกล้ๆ ไปได้สบายครับ คันนี้เครื่อง1,200 อีโคคาร์มือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่เคยชนสภาพสวยจัดครับ ราคาสภาพนำไปใช้งานได้เลยครับ ผ่อนสุดชิลเน้นใช้งานนะครับ สบายๆ เติมน้ำมันไม่แรงนะครับ ผ่อนไม่แพง เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกกับสมาชิกนะครับ ค่าย Honda นะครับ รถสวยไม่เคยชนภายในก็สวยภายนอกก็งาม ขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับ จะถูกใจหรือไม่นะครับ ท่านใดกำลังหารถใช้งานนะครับ เน้นใช้งานเดินทาง ขับไปทำงานขับไปรับส่งลูกหลานให้คุณพ่อคุณ